อ่าพอดีเลยดีกว่าหน้าเบียร์
เอาเลย
ฮะ
พี่ตื้อพี่เอาป่ะ
ตีแมว
ฮะ ให้มันมีคนละ มีก็ส่งส่งรูปไปให้แล้วไงดูยังไง
จบแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตรงนั้นอ่ะ
นี่นะคะเรือกำลังจะออก
ตอนตะทุอ่ะ
นั่งมอไซค์คนละยี่สิบบาท บี ที เอส นั่งเรือ
เอามันอยู่ไม่ไกลจากนี่เหรอคะบางว่า
ไม่ไกลมากอะประมาณเกือบกิโลเอง
อ๋อเหรออันนี้อ๋อ
เกือบกิโล บี ที เอส พุทธกาลนะ
เออเอออ๋อเหรอถ้านั่งถ้านั่งวินยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเอง
แต่ถ้านั่งเรือสองร้อย
คนละร้อย
ไอ้ยาเจ็บปวดถ้าเป็นคนไทย
อ่าเขาอยากเขาอยากเขาอยากนั่งไง
อ๋อเขาอยากนั่งชมทำไมไม่เขาไม่เหมานั่งชมเลยเนาะ
บางคนเขาอยาก มีเวลาก็ไม่มี
อ๋อ กล้องมันมืดมืดมืด นี่นะคะเรือที่ยาว เรือเปล่านะคะตอนเย็น
เดี๋ยวทำอะไรเสร็จเดี๋ยวจะวัดเรือ เดี๋ยวทำอะไรเสร็จเดี๋ยวจะวัดเรือ แล้วก็เอาชื่อเราอ่ะเป็นในท้ายถูกป่ะ ต้องต้องใช้บัตรประชาชนใช่ไหม
ใช่พี่ ตลับเมตรด้วยนะ แจ็ค ตลับเมตรตลับเมตร ครับผม
วัดทำไมล่ะคะ
อ๋อจะไปลงทะเบียนเรือ
อ๋อ
แสดงว่าไม่เคยมาใช่ไหมพี่
มาหลายครั้งแล้วแต่ว่าไม่ลงเรือ
อ๋อ
มาถ่ายคลิปตรงนี้เฉยๆ เขาเมื่อกี้เขานั่งร้อยเดียวนี่คือออกไปนี่จบเลยใช่ไหม
อุ้ยไปไกลนะ
เหรอ
ครับ
อ๋อก็เห็นที่เขาเหมาอ่ะพันสองเหมาลำอ่ะ
คนละสองร้อย ถ้าเหมาลำเรือหางยาวใช่ไหม
เรือที่เขานั่งอย่างเมื่อกี้ค่ะมันคนละราคาหรือเปล่าบางอันก็เล็กๆบางอันก็ใหญ่
อ่าคนละสองร้อย
ๆเหรอยังไงก็คนละสองร้อย เออก็ได้อยู่นะเดี๋ยววันหลังจะลองมาลงดู
อ่าเนี่ยมาถ่ายเนี่ยถ่าย
เออก็จะถ่ายวิวนี่แหละ
ถ่ายถ่ายเนี่ยถ่ายแต่หัวเรือเนี่ยไปข้างข้างหน้า
พอเห็นเห็นคนนั่งเนี่ยตอนเย็นอย่างเงี้ยเหมาะมากเลย คนมาเยอะตอนไหน ที่นี่
ก็เนี่ยแดดแดดร่ม
แดดร่มลมตกใช่ไหม
อยู่ไกลไหมพี่
เออ อยู่แถวนี้แหละอันนี้มางานที่นี่
มาศพ
เอองานศพแล้วก็เลยมานี่ก่อนศพเขายังไม่เริ่มมั้ง
ทุ่มหนึ่งป่ะ
เห็นเขาบอกเริ่มหกโมง หกโมงเลยแวะมานี่ก่อนกลัวว่าเดี๋ยวเลิกจากงานแล้วมันจะค่ำ อันนั้นเขาปล่อยให้เข้าไปแล้วเนาะวัดวัดอ่าตรงนั้นค่ะวัด
ใช่
วัดวัดอักษร
ใช่
เดี๋ยววันแม่วันหยุดยาวคนคงจะเยอะเนาะตรงนี้
เยอะเยอะ
เออจะเยอะ
หยุดยาวเยอะ
เพราะว่ามันถ้าเป็นสองร้อยนี่มันได้ไงเมื่อ ถ้าเหมาลำบางทีมาสี่คนโอ้เหมาลำมันก็เยอะไปเนาะ
ก็คนละสองร้อย
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะเอ่อเวลาช่วงที่นั่งออกไปถึงตรงไหนต่อถึงตรงไหนบ้าง
ก็เนี่ยหน้าพระหลังพระวนอยู่เอาไว้ข้างนอกนิดนึง
อ๋อออกไปเนี่ยหน้าหน้าวัดปากน้ำตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
เออเขาเรียกคลองอะไร
คลองด่าน
อันนี้คลองด่านเนาะแล้ว คลองบางหลวงตรงนั้นทำไมเรียกบางหลวง
ก็มันเลยแยกไปก็เป็นคลองหลวง
อ๋อเลยแยกไปก็เป็นคลองบางหลวงใช่ไหม
ใช่
แล้วตัดไปตรงนั้นก็เป็นคลองภาษีเจริญ
ใช่
เลยไปตรงนู้นเป็นคลองชักพระ
อ่า
เออก็เลย
มันจะได้มีชื่อของมันอยู่
แล้วแล้วพอเลยไปตรงนี้ทำไมเรียกคลองไส้ไก่
ไม่รู้มันอาจจะเลยไปมันมันเป็นชื่อมันใช่ใช่
เลยเหมือนแยกเหมือนถนนน่ะเนาะ กำลังว่าเอ้ามันคลองเดียวกันทำไมคนละชื่อแบบบางทีสื่อสารออกไปเอ้าผิดหรือเปล่าเนี่ยอ๋อคลองบางหลวงตรงโน้น พอเลยแยกก็เป็นคลองบางหลวงแล้วใช่ไหมอ๋อโอเคนะคะอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่ตรงนี้เกี่ยวกับเรือทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ เปล่าเจ้าของเรือ
อ๋อเป็นเจ้าของเรือ เจ้าของเรือทั้งหมด
อ่าสองลำ
สองลำ
ลำเมื่อกี้กับลำนี้
อ๋อมันไม่ไม่ใช่สัมปทานของคนคนเดียวเหรอคะอ๋อแล้วแต่ของใครของมันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยรายได้ดีนะเมื่อก่อนมันไม่เคยคึกคักแบบนี้เลยเนาะ
ก็มันโควิดไง ประเทศมันก็ปิดไม่ได้เปิด
เออ แต่ก่อนไม่คิดว่าตรง
ส่วนใหญ่แล้วเป็นนักท่องเที่ยวไม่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 ค่อยมีคนไทย
ใช่ไหมมีแต่ฝรั่งเหรอหรือเกาหลีหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อคนไทยไม่ค่อยนั่งใช่ไหม
มันเยอะมันแพงไง
ก็แล้วแต่ระยะทางละเนาะ เพราะว่าที่ไปอัมพวาก็ประมาณนี้นะคนละสองร้อยเหมือนกัน
อันนั้นนานนะอันนี้ยี่สิบนาที
อ๋อใช่ไหมยี่สิบนาทีเองเหรอ
ครับ
วันนั้นถามคนที่ยืนอยู่นี้เขาบอกสี่สิบนาที
ไม่ใช่
อ๋อยี่สิบนาที ก็แล้วแต่เขาจะวิ่งเรือเร็วหรือช้าใช่ไหมโอ้ยนก เสียดายจังเลยมันอยู่ไกลมาก ปลาตรงนี้เยอะเยอะมากเลยนะเยอะกว่าตรงหน้าหน้าวัดไอ้ปากน้ำเนาะเพราะว่าอันนี้มันเหมือนเต็มทุกพื้นที่เลยอะ
ใช่ ใช่ มันนิ่งไง
เออมันมันมันไม่ใช่อยู่แค่ตรงนี้นะรู้สึกอยู่ตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นก็มีเนาะ อืมแต่วันนี้เรือน้อยเนาะวันนั้นมาเยอะมาก รอวันวันศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์วันแม่วันศุกร์วันเสาร์
เรือก็จะมีอยู่แค่นี้
เหรอ
นอกจากเรือหางยาวอ่ะมันวิ่งผ่าน
อ๋อไอ้ที่ลำใหญ่ๆเขาเรียกเรือหางยาวใช่ไหมเนี่ยอยากนั่งเรือแบบเนี้ย
เรือหางยาว อ่าเนี่ยเขาจะนิยมเรือแบบนี้ถ่ายวิว
เหรอ เออเออมันจะได้ถ่ายวิวสวยๆสาวๆถ่ายอะไร ถึงนั่งสองคนอย่างนี้ก็คนละสองร้อยเหรอคะ
ครับ
อ๋อเหรอ ได้อยู่นะเราไปนั่งถ่ายคลิปเฉยๆ ให้เขาขับช้าๆประมาณนี้น้ำนี้ลึกไหมคะตรงกลาง
อ่า ไม่ไม่ได้ลึกมากก็ประมาณ
กะว่าตกไปแล้วจมไหมอะไรอย่างเงี้ย
จม
ฮะ
จม
อ้าว แต่ก็ว่ายน้ำเป็นอยู่แต่ว่าอย่างนี้เราดูแล้วเหมือน อันนี้น้ำไหลหรือน้ำน้ำไหลเนาะ
ครับ
เออเนี่ยเรือเล็กๆแบบนี้น่านั่ง อ๋อ
เจ๊แบ่งให้แจ็คไป สามคน
วิวันหนึ่งก็ต้องหลายตังค์สินะลูกค้าเยอะขนาดนี้
วันหนึ่งก็ สองสามพัน
เหรอ โอ้น่าลงทุนอยู่นะแต่ก็ต้องมีค่าอะไรอีกใช่ไหมค่าเข้าวินค่าอะไรอีกไหม
ไม่ไม่ไม่มีวิน
เหรอ
แต่แต่มันก็ไม่มีเรือแล้ว
อ๋ออ๋อไม่มีคนอื่นเข้ามาเทียบตรงนี้แล้วใช่ไหม วันนั้นเห็นโอ้โหเยอะเยอะวันก่อนนี้มาตรงนี้เยอะมากก็เลยว่าเอ๊ะเจ้าของน่าจะรวยนะเพราะว่าแบบเราหางยาวนะไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหม
ใช่
ใหญ่มากมาจากคลองบางหลวงนู่นนะอันนั้นแสดงว่าวิ่งระยะไกลใช่ไหม
มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
อ๋อ
รับมาจากโรงแรมมั่งทัวร์อะไรพวกนี้
จากโรงแรมเลยใช่ไหมอ๋อเอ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 อ เออบรรยากาศมันน่านั่งเรือเที่ยวนะแต่ถ้าอยู่ตรงนี้ก็คงจะเบื่อแล้วล่ะเนาะนั่งประจำแล้ว
ผมซื้อเรือมา ผมยังไม่เคยขับเลยยังขับไม่เป็นเลย
เอาจริงหรือเปล่า
จ้างเขาขับ
อ๋อ ตามหลักก็ต้องขับเป็นหน่อยนึงเนาะมันไม่น่าจะยากเท่าไหร่ใช่ไหม แต่ไอ้ยาวๆนะวันนั้นเห็นเขามากลับตรงนั้น
ไปรับที่ไหนมาเนี่ยฮะ อะไรนะ
แล้วซื้อบุหรี่ให้ป่ะ
นี่ไปรับที่ไหนมาเนี่ย
แห่รถรถไปไง อ๋อ ให้กลับบ้านไปแล้ว
ต้อง
ไปด้วยกันเลยไปไปกันเรือไป
<laughs> เดี๋ยววันวันหลังจะมามาลองด้วย
ไป วันหน้าวันหน้าวันหลังไม่เอาวันหน้า
เออวันหน้าวันหน้าเออเดี๋ยวจะมานั่งด้วยอยู่
มาที่นี่เลยมาหาถามหาคนชื่อต้องเลย
ต้องใช่ไหม
ครับพี่ต้องเลสซิ่ง
เออ อ๋อเลสซิ่งด้วยเหรอ
เดี๋ยวไม่ซื้อมาเดี๋ยวมาอีกรอบนึง
ขอสักหน่อยพี่รบกวนหน่อย
อ๋อได้ อ้าว
ครับ
น่านั่งมาก
เออ เดี๋ยว เบา เดี๋ยวพี่ให้มาถามหาชื่อต้องเลย
พี่ต้องไม่ใช่คนนี้เหรอ
นี่
คนนี้พี่ตั้ม
อ๋อพี่ตั้ม หน้าตาเกี่ยวคล้ายกันหมดแล้วนะเนี่ย
ขายกันหมดเลยครับ
รอรอรอเหมือนกันหมด
รอรอ นะคะคนขับเรือก็หล่อเจ้าของก็หล่อนะคะเนี่ย